พบกับสาระหลากหลาย ฟังง่ายได้ความรู้ สถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย มหาวิทยาลัยมหิดล กับรายการ สบายสบายบ่ายวันจันทร์
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟัง ดิฉัน นางสาวปลอดภัยพิคามิน รับหน้าที่เป็นผู้แทนของนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ จากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาเล่าเรื่องค่ายวัฒนธรรมในมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ เนื่องจากสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย มหาวิทยาลัยมหิดล ได้เริ่มมีการจัดกิจกรรมค่ายวัฒนธรรมสำหรับเด็ก โดยความร่วมมือกับคณะศิลปะนาฏดุริยางค์ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ในโครงการฝึกประสบการณ์วิชาชีพของนักศึกษา ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อนำงานวัฒนธรรมมาเป็นกลไกในการจัดกิจกรรม เพื่อพัฒนาศักยภาพของเยาวชน ให้อยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลายได้อย่างมีความสุข รวมไปถึงผู้ปกครองที่ได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ค่ายวัฒนธรรม สถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย จัดขึ้นในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นรุ่นที่หนึ่ง จากแนวคิดของผู้ช่วยศาสตราจารย์วชิราภรณ์วันดี และอาจารย์ณัฐพงษ์โสวัต ที่จัดกิจกรรมศิลปวัฒนธรรมสำหรับเยาวชน โดยเปิดรับสมัครน้องๆช่วงอายุ เจ็ดถึงสิบสอง ปี ซึ่งกลุ่มเป้าหมายนี้สามารถรับผิดชอบตนเองในการอยู่ค่ายได้ โดยใช้ระยะเวลาหนึ่งเดือน ในช่วงเดือนเมษายน ซึ่งเป็นช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อน และเป็นช่วงที่มีวันอนุรักษ์มรดกไทยและประเพณีสงกรานต์ กิจกรรมนี้ผู้ปกครองให้ความสนใจอย่างยิ่ง บางครอบครัวก็พากันมาสมัครอยู่ค่ายทั้งพี่ทั้งน้อง หรือรวมกันมาเป็นกลุ่มใหญ่เลยทีเดียว ในแต่ละวันกิจกรรมค่ายจะเริ่มจากเรารับน้องๆจากผู้ปกครองตั้งแต่ แปดนาฬิกา ร่วมกิจกรรมวัฒนธรรมตามตารางที่จัดขึ้น ทางค่ายจัดให้มีอาหารว่างและอาหารกลางวันสำหรับน้องๆในทุกๆวัน และให้ผู้ปกครองมารับกลับในช่วงเย็น การจัดการในแต่ละวัน เราใช้พื้นที่ทางวัฒนธรรมของสถาบัน คือ อาคารเรือนไทย ระเบียบคุณเกษม ศูนย์ข้อมูลวัฒนธรรมดนตรี ประสิทธิ์ถาวร ห้องพิพิธภัณฑ์มนุษยวิทยา ห้องนันทนาการ ลานศิลา และห้องประชุมอเนกประสงค์ที่เป็นเวทีใหญ่ในการจัดแสดงวันปิดค่าย มีงานบริการวิชาการและทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมเป็นเจ้าภาพหลัก ร่วมกับสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ตามที่ได้กล่าวมา โดยส่งบุคลากรซึ่งอยู่ในสายวิชาชีพเฉพาะ ทั้งโขน ละคร ดนตรี มาสนับสนุน ที่สำคัญก็คือเครือข่าย คณะศิลปวิจิตร สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ที่มาช่วยสนับสนุนกิจกรรมในด้านของศิลปะ กิจกรรมทางด้านหลักธรรม โดยวิทยาลัยศาสนศึกษาของมหาวิทยาลัยมหิดล รวมถึงเครือข่ายที่เป็นแหล่งเรียนรู้ผ่านงานวิจัย ต้องบอกว่าระยะเวลาของการอยู่ค่ายหนึ่งเดือน เราต้องทำหน้าที่ทั้งพี่เลี้ยง ทำหน้าที่ทั้งคุณครูผู้สอน ซึ่งกิจกรรมในแต่ละวัน เป้าหมายหลักไม่ใช่เพื่อให้น้องๆแสดงได้หรือเล่นดนตรีได้ แต่เป็นการอยู่ร่วมกันในสังคมเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ โดยมีเรื่องราวของวัฒนธรรมเป็นเครื่องมือในการช่วยขัดเกลาให้เยาวชนอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข การเรียนที่มีการแลกเปลี่ยนกันในลักษณะของการแสดงออก เช่น การระดมความคิดว่ากลุ่มนี้ทำกิจกรรมอะไรได้บ้าง แล้วก็ออกมานำเสนอหน้าเวที สำหรับกิจกรรมหลักที่น้องๆจะต้องเลือกเพื่อจัดแสดงในวันปิดค่ายนั้น น้องๆที่เข้ามาอยู่ในค่ายจะต้องตัดสินใจเองโดยไม่บังคับ โดยให้เวลาในสัปดาห์แรกเรียนรู้ร่วมกัน ให้น้องๆรู้สึกอยากเรียนอะไร พอถึงจุดที่สนใจแล้ว ก็ให้ลงเรียนเป็นวิชาหลักในแต่ละวัน โดยแบ่งดนตรีไทยเป็นกลุ่มเครื่องสายและปี่พาทย์ ซึ่งมีทั้งซอด้วง ซออู้ จะเข้ ขิม ขลุ่ย ระนาดเอก ฆ้องวงใหญ่ บางคนสนใจที่จะตีกลองก็มี ส่วนนาฏศิลป์เราจะแบ่งเป็นนาฏศิลป์โขน พระ ยักษ์ ลิง และนาฏศิลป์ละคร แบ่งเป็นชุดเด็กเล็ก เด็กโตตามสรีระของน้องๆ และมีการแต่งชุดแสดงบนเวทีในวันปิดค่าย ซึ่งถือว่าเป็นเวทีอนุรักษ์มรดกไทยประจำปี กิจกรรมที่สำคัญอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือการจัดทัศนศึกษา อันนี้ต้องสำคัญเพราะว่าเป็นการเรียนรู้นอกสถานที่โดยใช้พื้นที่จริง แล้วในบางปีเราก็ถือโอกาสจัดเป็นการท่องเที่ยวของครอบครัวไปด้วย อีกช่วงหนึ่งเวลาของค่ายที่สำคัญตามที่ได้กล่าวมา คือกิจกรรมในช่วงของวันสงกรานต์ ถึงแม้ว่าประเพณีจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย เราก็ได้บอกให้น้องๆ ให้เรียนรู้สิ่งที่มีมาแต่ในอดีต และรู้เท่าทันในสังคมปัจจุบันเพื่อให้เขาเกิดความเข้าใจ เพราะฉะนั้นการอยู่ร่วมกันในค่ายก็เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนของเด็กๆ ครู รวมไปถึงผู้ปกครอง ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในมุมมองของความเป็นครูที่มองเห็นศิษย์ ที่มองเห็นเยาวชนได้มาอยู่ค่ายร่วมกัน ซึมซับเอาเรื่องราวทางวัฒนธรรมที่ผ่านการใช้ชีวิตร่วมกัน กิจกรรมที่เลือกเรียนด้วยความเต็มใจ สนใจ ไม่ถูกบังคับ ภาพถ่ายในวันสุดท้ายของค่ายจึงเป็นการบันทึกความทรงจำช่วงเวลาดีๆ ในวันที่ทุกๆคนได้มาทำงานด้านวัฒนธรรมร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดล สุดท้ายขอฝากไว้ว่า งานทางด้านวัฒนธรรม เราคงไม่ได้มองถึงคนทำงานอย่างเดียว ถ้าเรามองงานวัฒนธรรมผ่านค่ายเป็นกรณีศึกษา เราจะเห็นได้ว่า ผู้ร่วมงานที่อยู่ในกระบวนการมีทั้งโดยตรง คือน้องๆที่มารับความรู้ ครูที่จะทำหน้าที่จัดกระบวนการถ่ายทอดความรู้ เรายังมีกลุ่มที่คอยให้การสนับสนุน คือผู้ปกครอง ผู้ชม ตลอดจนองค์กร หน่วยงาน และเครือข่าย ซึ่งเป็นกำลังที่สำคัญ ความสัมพันธ์ในทุกๆกลุ่มเป็นความสำคัญทั้งหมด เราในฐานะที่ได้ดูแลงานด้านค่ายวัฒนธรรมของน้องๆ มาอย่างต่อเนื่องตลอด ยี่สิบ ปี ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง และเชื่อว่าไม่ใช่มีพื้นที่ของสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย มหาวิทยาลัยมหิดล นี้เพียงพื้นที่เดียว ยังมีกลุ่มงานด้านวัฒนธรรมอยู่ในอีกหลายๆพื้นที่ที่ทำงานเหมือนกัน ทุกๆพื้นที่ต้องการการสนับสนุนและต้องการกำลังใจจากสังคม ทำงานได้อย่างมีความสุข เพื่อให้ศิลปวัฒนธรรมยังมีการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ภายใต้การเปลี่ยนแปลงทางสังคม เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านที่ทำงานด้านวัฒนธรรม ร่วมภาคภูมิใจว่าเราเป็นหนึ่งงานที่ได้ร่วมกันทำให้งานศิลปะวัฒนธรรมได้ถูกสืบทอด แล้วถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้มีบทบาทและรับใช้สังคม ภาษาและวัฒนธรรม เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่จะพัฒนาสังคมได้ สวัสดีค่ะ
พบกับรายการสบายๆบ่ายวันจันทร์ได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการศึกษากรมประชาสัมพันธ์ และเครือข่ายของสถานีทั้ง สิบเอ็ด จังหวัด สามารถรับฟังรายการได้ทางเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช